ความเดิมตอนที่แล้ว พวกเราทั้งสี่คนได้เข้ามาในบ้านหลังหนึ่ง เพื่อกำจัดพิธีอะไรบางอย่าง ซึ่งจะเป็นการปลุกปีศาจแอนนาขึ้นมา แต่ครั้งก่อนนั้นพวกเราทำไม่สำเร็จแอนนากลับมามีพลังมากขึ้นอีกครั้ง และจัดการพวกเราหมดทั้งทีม ครั้งนี้เราจะกลับมาเอาคืน
เอาล่ะฉันมีแผนใหม่
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
แผนของฉันก็คือพวกเราอะเอาน้ำมันมาวางไว้ตรงนี้เราจะได้เผามันได้ทันเร็วทุกคนตอนนี้มันกำลังอ่อนแรงวิ่งก่อนโอ้
ยังไงครับ
โอ๊ยช่วยด้วยช่วยด้วย
โหโอ้โห เฮ้ยไม่อย่าทำเพื่อนฉันอย่าทำเพื่อน
โอ้ย Jubjang โดน Jubjang โดน
แจงโดน
โอ้ไม่
เฮ้ยปล่อย Jubjang เดี๋ยวนี้โอ้โหโอ้โหวิ่งตามวิ่งตามเหมือนตามเซเลบ
โอ้โห
ปล่อยฉัน
มาจ้าเข้ามาโดนฉันจะบีบคอข้างในบ้านดีกว่าข้างนอกไม่ค่อยข้างหนาวมันทิ้งแล้วมันทิ้งแล้วเฮ้ยตรงนี้มีเอกสารด้วยเพื่อนเขาเขียนว่าวันที่เท่าไหร่ไม่รู้ในเดือนตุลาคมดูเหมือนพวกมันจะกลัวแสงฉันพยายามหยุดพวกมันแล้วแต่ช่วยด้วยยกโทษให้ฉันด้วยมัน
เอาแสดงว่า
มันคืออะไรอะ
พี่ห้อง
ก็คือ
โอ้โห
ห้องนั้น
พวกพวกปีศาจ
ห้องนั้นมีแพะ
มัน summon ปีศาจเพียบเลยดูดิ
ปีศาจเยอะมากตอนเนี้ย
ใช่ฉันว่าถ้าขืนพวกเราปล่อยพวกปีศาจพวกเนี้ยเดินไปเรื่อยๆมันจะเต็มบ้านไปหมดนะเอาล่ะทุกคน
เราต้องหาแพ้ก่อน
แยกย้ายกันไปหาแพะเดี๋ยวฉันขอไปเอาฟางแป๊บนึงฟางอยู่หน้าบ้าน
เอาฟังด้วยฟังด้วย
แพ้แพ้อยู่นี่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 
ตรงไหนพี่กิตในบ้านเหรอ
นี่
ไหนเก็บให้เก็บให้เก็บให้
หน้าบ้านเนี่ยหน้าบ้าน
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เดี๋ยวฉันหาแพะต่อไป
ผมผมผม
ตอนนี้เผาไปแล้วห้าตัวนะ
ผมช่วยผมช่วยอยู่
ได้ได้ได้
ถ้าเราจะเผาเนี่ยเราอาจจะต้องต้อนไอ้ที่เหลือด้วยนะ เพราะไม่งั้นมันจะแบบ
โหพี่บรรยากาศข้างนอกโคตรแบบโคตรวังเวงเลยอะ
เฮ้ยแพ้แพ้แพ้
เออมันหลอนเอ้ยข้างหลังข้างหลัง Jubjang มีโอเค
แพ้ไม่มีหญ้า
แป๊บนึงแจงเผาเลยเผาเลยนะ
Jubjang จัดการเลย เผาเลยเผาเลยนี่ตายไปซะไอ้ความชั่วร้ายเอ้ยเมื่อกี้อะไรอ่ะฉัน
อือ
เฮ
โอ้มันโหยห้
โอ้โห
ย
วนหนักมากอะตอนเนี้ย
อู้
โอ้โห
มีใครในบ้านตายอยู่ไหม
ปิดประตูดิประตูดิ ยังยังแต่ใกล้แล้วมั้ง
ใกล้ใกล้คือใกล้รอด
ผมปิดประตูอยู่ทำไมออก
ใกล้ใกล้ใกล้ตาย
ว้ายเฮ้ยโอ้ยตัวอะไรไม่รู้วิ่งวิ่งไปอะ
ไปไหนอะ
Jubjang เมื่อกี้
พี่ระวัง
นี่นายหญิงพวกมันจะเข้าบ้านอีกแล้ว
เฮ้ยแพ้เหลืออีกสองตัวผมอยู่กับผมตัวหนึ่ง
พี่เข้าทางนี้เข้าทางนี้
แล้วอีกตัว
ขาย
พี่กิตอย่าเพิ่ง
นึงอยู่ไหนอะ
สองตัว
เผานะเราจะเก็บไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้มันคลั่งหนักมากอ่ะฉันจะดูลาดราวก่อนว่ามันยังอยู่ไหมอ้าวมันยังอยู่มันยังอยู่ไอ้
อ๋อ
Jubjang
ไปไปไปอีกทางหนึ่งอีกทางหนึ่งพี่อ้อมอ้อมอ้อม
เข้าทางห้องสมุดเลยเข้าทางห้องสมุด
โอเคโอเค
มันลงไปล่างแล้วมันลงไปล่างแล้ว
เฮ้ยเจ้าตัวนี้มันเริ่มคลั่งขึ้นเรื่อยๆมาเฮ้ยเผาตูดเผาตูด เอาล่ะตื่นขึ้นมาพี่กิตตื่นขึ้นมา
ช่วยผมด้วย ช่วยผมด้วย
เร็วพี่
เท่ากับว่าตอนนี้แพ้พี่กิตหายไปแล้วอะดิ
อ่า
ใช่ไม่รู้มันแพ้ไปไหนแล้ว
แพะตะกิดผมขังอยู่ในห้องครับห้องนอนอ่ะห้องที่ตะกิดอยู่เมื่อกี้นะ
ลงมากับฉันหน่อยสิไม่มีใครลงมาเลย
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ มานี่มานี่ดีกว่า Jubjang มานี่
กำลังตามไป
เดี๋ยวแจงเก็บให้เดี๋ยวแจงเก็บให้
แจงเข้านี่เข้านี่เปิดห้องนี้เลยเปิดเปิดผ่านนั่น
ทางปลอดโปร่ง โล่งสบาย ไม่เหลือแล้ว
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไม่เหลือแล้วความปลอดภัยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผีผีอะไร
พี่ไม้ปิดประตูไว้
ทีนี้
เฮ้ยเฮ้ยไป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 
มันก็จะเหลืออีกตัวนึงดิ
ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
แป้งอยู่ไหนแป้งอยู่ไหน
มันตามฉันมาฉันอยู่หน้าบ้านฉันอยู่หน้าบ้านกับโอ้โหปีศาจอีกล้านตัวเอ้ยเฮ้ยจับได้แล้วจับได้แล้วเฮ้ยปีศาจสองตัวมันฆ่าฉัน
โอ้ยอะไรเนี่ย
อยู่ใกล้ๆเนี่ยห้องใกล้
อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆอยู่เฉย
ปีศาจพวกนี้มันมีเยอะมากเลยนะมันมีเยอะมากๆ
ช่วยด้วยโอ้โหแพ้หลุดเลยพี่โดนจับ
เฮ้ย
ๆอื้อหือ
เฮ้ยโอ้โห
ๆเฮ้ย
ผมไม่เป็นสีขาวเห็นไหมว่าผมไม่เป็นสีขาว
มันเริ่มกลายแล้วเหรอ
ไปซะตอนนี้เป็นกลายร่างแล้วอ่ะมันเริ่มเป็นปีศาจ ปีศาจจริงๆเราการเราเผาแพะนี่คือแบบไอ้นี่ไหม
พี่เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านไหม ปิดประตูด้วยปิดประตู
ฉันว่าการที่เราเผาแพะคือการเพิ่มพลังให้มันนะเนี่ยตอนเนี้ย Jubjang ตื่นขึ้นมาเร็ว
เรียบร้อย
เร็วไอ้ตัวนั้นมันคลั่งแล้วเข้าไปในห้องไหนสักห้องนึง
มันข้างแล้วมันข้างแล้ว
ไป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 มานี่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 
<laughs> น้องแพะน้องแพะ
เอาไปไหนอะพี่
เดี๋ยวพี่จะลงไปเอาฟางนะตอนนี้เราเจอแพะแล้วหนึ่งตัวแพะตัวนี้อาจเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้พวกเราปลดปีศาจพวกนี้ออกได้
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
โอเคโอเค
หน้าบ้านอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นเงาแล้ว
แล้ว
โอเคเท่ากับแพะตัวนี้คือแพะตัวที่เก้าใช่ปะ
แล้วมันก็เดิน ใช่หายตัวเลยก็ได้นะหรือยังไงเดี๋ยวจะไปเผาก่อน
หาอีกตัวก่อนหาอีกตัวก่อนแล้วเดี๋ยวเราเราเผาทีละตัวแล้วช่วยพี่ไม้ด้วย
หรือว่าคน
พี่มันฆ่าอีกแล้วนะ
คนที่มีแพ้อะเอาเอาแพ้ไปวางในกระมังก่อนไหม
ได้พี่กิตเอาแพะไปวาง
มันจะได้ไม่หลุด
กุญแจกุญแจห้องใต้ดินยังไม่ได้เปิดพี่มีแพ้เหลืออีกตัวหนึ่งอยู่ในนี้แหละ
โอเค
พี่พี่มีกุญแจห้องใต้ดินอยู่ไหน
หากุญแจก่อน อยู่ใต้ดินพี่กิต
พี่พี่กิตแต่ว่าเดี๋ยวแจงต้องไปช่วยพี่ไม้ก่อนพี่ไม้มันไปจากพี่ไม้ยัง
แจงอยู่นี่อยู่นี่พี่มี
พี่จะไม่มีฟาง
กุญแจห้องใต้ดินเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วมี
เฮ้ยเปิด
ปิดก่อน
แพ้มีแพ้
โอเค
แต่ไม่มีฟาง
แพะตัวสุดท้ายเอ้ยเปิดประตูสิ
เฮ้ยมาแล้ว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 
เฮ้ย
ระวัง
แพ้หลุด
สวยแล้ว
ช่วยตัวเองได้ไหม
แพะหลุดอ่ะ
เจอโฟร์อิท
พี่แป้งต้องเก็บก่อนพี่แป้งเก็บแล้วไปวางไว้ในถังนะ
ไปเก็บแพะตัวนี้ก่อน
ไปวางในถังเลยพี่เดี๋ยวแจงไปช่วยพี่ไม้พี่ไม้พี่ไม้แจงมาแล้ว
โอเค
อยู่ไหน
มามามา
พี่พี่อย่าค้านดิอย่าค้านอยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆอยู่ซื่อๆ
โอเคใช่แล้วใช่แล้ว
ผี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 ทุก
เฮ้ยผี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 สองตัว
ช่วยได้ไหมช่วยได้ไหม
ลงลงดีกว่าไหม
เฮ้ย ฉันได้ยินเสียงมันเดิน
โอ้โหช่วยด้วยช่วยด้วยผีผีกินแจงหลายตัวเลยโอ้โห
โอ้โห ไม่นะ
แจงโดนแจงโดนพี่มันเยอะไปวิ่งก่อนวิ่งหนีก่อนเลย
เดินลงมาจากบันไดฉันยังรอดโอเคครับโอเคครับทีละคนหยุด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 อยู่กับที่
หนีผีป่าไอเจ๊โอ้โหตายตาย
ไป อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยนี่นี่ first aid อีกอันนึง first aid อีกอันนึง
ปุ๊บตื่นขึ้นมาเร็ว
อยู่ไหนอยู่ไหนอะเจ๊
เราเหลือแพะอีกตัวหนึ่งแพะอยู่ชั้นใต้ดินหยิบฟางจับแพะตัวสุดท้าย
เก่งในไหม
พี่กิตช่วยพี่ไม้ได้ไหม
ช่วยแล้วช่วยแล้วช่วยแล้วฮะ
เฮ้ยโดนอะไรวะเนี่ย มันยังไม่ไป
เร็วๆดิแพะเร็วๆกินเร็วๆ
มาเร็ว เร็วแพะโอ้โห slow life เกิน
เฮ้ยตามไม้โดนแล้ว
ไปก่อนเลยไป ก่อนเลยไปก่อนเลย
slow life เกิน
โอ้โห
เร็ว
มันต้องมีคนแทงคนหนึ่งก็แหละจริง
กิน กิน
อ๋อไปพี่ไปไป
ไปไป ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
โอ้อยู่ไหนวะเนี่ย
โอเคโอเคพี่ไม้
พี่มัน
อยู่ล่างอยู่ล่างอยู่ล่าง
ใจเย็นนะ
ใต้ดินใต้ดิน
first aid first aid อยู่ใกล้ๆเรา
พี่มัน ไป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 
เอาแพ้ไปวางยัง
ยังยังยังแพ้ตัวแรกกำลังจะเผาชุบพี่ไม้ขึ้นมาก่อนไปไปที่แท่นพิธีแล้วด่วนเลย
มา let's go
พี่เร็วๆหยิบถังน้ำมันให้หน่อยหยิบถังน้ำมัน
ไปไปไป
ด่วนด่วนด่วนฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาแล้ว
เร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้มสิ่งชั่วร้ายจงออกไป
ออกไป
ออกไป
แจงเราจะวาง
วู้ฮู้
ถังน้ำมันหยิบไว้
เฮ้ยเฮ้ยเหลือเฮ้ยเหลืออีกตัวหนึ่งเหลือแพ็กตัวหนึ่ง
ฮะ แพ้ตัวที่เก้า จงออกไป
อะไร อะไรอีกตัวหนึ่งอะ
อีกตัวหนึ่งอะ
เอาอีกตัวหนึ่งอะ
อะไรกันเนี่ยโอ้โหแพ้ตัวสุดท้าย
โอ้แล้วหายากด้วย
มันอยู่ที่ไหนมันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ย
แอบก่อนแอบ
แอบแอบแอบในไหนแอบในโรงนา แอบในโรงนาให้มันเลือก
<laughs> มิด
รอดไหม
เลยมันอยากได้ใครมันอยากกินคนไหนให้มันเลือก
มิดมั้ง
เฮ้ยแพ้ตัวสุดท้ายอยู่ไหนอะทุกคน
โอ้ นั่นน่ะดิ
นั่นดิ
พี่พี่พี่เอาน้ำมันไปใส่เลย
โอ้ตอนนี้
เอาน้ำมันใส่ก่อนเลยนั่นแหละ
น้ำมันตัดกันเลยเหรอ
ฝนตก อันนี้มันไฟกันฝน
ฝนมันตกอยู่
ไฟกันน้ำ
ฉันว่าไม่น่าได้นะเดี๋ยวไฟมันก็มอดหรอก
ไฟกันน้ำไฟกันน้ำ
เอาล่ะทุกคน ตอนนี้ช่วงเวลาแห่งการเสียสละ หากใครตายวิ่งหนีก่อนแล้วค่อยกลับมาช่วยโอเคนะ
โอเคหาแพ้ตัว
เฮ้ยผมมี
ใช่ไม่งั้นมันจะตาย
สุดท้าย
first aid
เละเทะไปหมด
ไปตัวสุดท้าย
ไปเลยผมแทงผมแทงเอามาเอาใครวะ
ยิงบ้านวิ่งเข้าบ้านไปวิ่งเข้าบ้านไป
ฟัง
วิ่งเข้าบ้านไป
ฟังไม่มี
ฟัง
โอ้โหวิ่งวิ่งวิ่งเขาวิ่งรอบบ้าน
ต้องหยิบฟางไปด้วย
อุ๊ยผีเต็มหน้าบ้านเลย
เลยครับผม
พี่เข้ามาดีเข้ามาดี
ไม่ใช่มัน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 เอ้ยมันเป็นมันกลายร่างเป็นเขามันกลายร่างมีเขาด้วย
จริงเหรอ
มันมีเขาด้วย
มันเริ่มเป็นปีศาจเต็มตัวแล้วสิเริ่มจะคล้ายๆกับไอตัวสัมภเวสีตัวนั้นอะ
มันวิ่งมันวิ่ง มันวิ่งมันวิ่งมันวิ่งมีเขา
พี่มามามา
เราต้องรีบเดินไปหน้าบ้านเราไปที่ไอตรงที่เก็บกองฟางอะไป
ว้าย
โอ้ยปีศาจเพียบไปหน้าบ้าน Jubjang ไปหน้าบ้าน
ไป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 
เอาไปพี่ไม้เราไม่มีเวลาแล้วถ้าเราไม่เผา
พี่ช่วย Jubjang
เราจะโดนเผาแท้ได้มันอยู่หูยอยู่ตรงนี้เลย
แล้วพี่ก็ตาย
เผาไว้นะเผาไว้นะ
ด่วน เผาเลยเผาเลย
เผาเลยเผาเลยพี่เผาเลย
เผาเลย
ไปตายซะ
ไปตายซะ
โอ้ เฮ้ยช่วยเราด้วย
เฮ้ย
เฮ้ยมันมันเฮ้ยมันมันลอยมันลอย
เฮ้ยมันลอยมันลอย
เฮ้ย
มันลอย
มันลอย
มันลอยเอ้ายังไงนี่ยัง
มันลอย
เฮ้ยมา
ไงสิ
มันลอย
ดิมาดิพี่กิตพี่กิตอยู่เฉยอยู่เฉย อยู่เฉย
เอาลอย
เฮ้ยมันลอยไปแล้ว
มันกำลังลอยเข้าไปในในแท่นบูชายัญนะทุกคน โอ้ โหดูเขาที่งอกออกมาดิ
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
มันลอยเด้อ
อุ้ย
ลาก่อนไอปีศาจแอนนี่แอนนาแอนนูน
ตายซะ
โอ้โห
โอ้เผา
ตา
เผา
มัน
ย ไม่ มันต้องไม่เป็นแบบนี้ ฉันจะรออยู่ และเธอจะรอกับฉัน ฮะ ฉันจะรออะไร
ไม่ไม่รอ
เราไม่รอซะหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปีศาจสลายไปแล้วแต่ความชั่วร้ายยังคงอยู่
โอ้ my god แอนนากลายเป็นฝุ่นไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย เท่ากระดูก แล้วไงต่อดีอะเพื่อน
อ้าว
กินไหมน่าอร่อย
กินดิหิว
ชาบู
ไม่มาก
Devour
โอ
เย้
้ โคตรลุ้นแล้ว
สุดยอด
โห และแล้วนะคะก็จบไปแล้วสำหรับการปราบลัทธิปีศาจนะคะเจ้าแอนนานั่นเองดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะสามารถปลุกปีศาจขึ้นมาได้แต่พวกเราเนี่ยยับยั้งได้ทันไม่งั้นเนี่ยต้องเกิดความชั่วร้ายในโลกนี้ได้แน่นอน
เย่
ใช่
เราเป็นผี
เฮ้ยคุณดูตัวผมเด็
เฮ้ย พี่กิตน่ากลัว
<laughs> มีตัวใหม่
เฮ้ย ฉันว่าฉันก็เป็นผีได้เหมือนกัน
อ้าวเป็นเหมือนกันทุกคนเลย
<laughs>